โอเคครับ วันนี้ติดตามดัชนีต่อ วันนี้วันที่สองนะครับ เดือนเก้าอ่ะ มาดูดัชนีปิดเท่าไหร่วันนี้จะบวกตามคาด หรือเปล่า อ่ะ ดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด เดี๋ยวนะ ดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ดแปด อืม นะครับ ปิดบวกวันนี้นะครับ อ่ะ มาดูต่อนะครับ ก็เหมือนเดิม เช็คต้าน ต้านดัชนีนะครับ ยังอยู่ที่ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ เป็น เป็นตัวเลขอาจจะประมาณการนะครับ ยังไม่ได้เป๊ะอะไรมากเนาะ อืม อ่ะ เดี๋ยว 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 อ่า แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม เนาะ อันนี้จะเป็นแนวต้านนะครับ อ่า ทีนี้แนวรับ อ่า แนวรับ แนวรับ บอกแล้วว่ามันจะแคบครับ มันจะแคบเรื่อยๆเนาะ อ่า มันจะแคบลงเข้าไปเรื่อยๆ ตอนนี้แนวรับ อ่า จะอยู่บริเวณตรงนี้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นแนวรับ อืม นี่กรอบมันนะครับ กรอบมัน กรอบมันจะอยู่ จะอยู่ตรงนี้นะครับ กรอบมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะเด้งๆขึ้นๆลงๆนะครับ อยู่บริเวณกรอบตรงนี้แหละ อ่ะ ทีนี้มาดูว่า แล้ว แล้วเขาจะ ถ้ามันเด้งขึ้นไป จะสามารถทะลุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ไปได้เลยไหมนะครับ ก็เหมือนเดิม ยังไม่ได้ แรงไม่ใช่ซื้อนะครับ เป็นแรงขายอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ไปก่อน เลยได้นะครับ อาจจะมีเลย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ได้ ได้บ้างนะครับ เหมือนที่เขาเคยทำ อันนี้ประมาณนี้เนี่ย เลยประมาณนี้นะครับ เลยแบบนี้ แต่จะไม่สามารถยืนได้ ยืนแล้วไปไกลๆเลยนะครับ เช่นไป หนึ่งพันสองร้อย ไป หนึ่งพันสามร้อย ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ อืม จะยาก ยาก ยาก ยากอยู่นะ อ่ะ ทีนี้มาดูครับ แล้วพรุ่งนี้ล่ะ อ่ะ นะครับ จะเป็นยังไงบ้าง นี่ระยะกลางนะครับ อ่ะ ดูระยะ ระยะสั้นนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ดัชนีก็ อ๋อ ยังดูดีอยู่เนาะ ยังดูดีอยู่ อ่ะ ยังไม่แย่ แต่ตอนนี้ต้าน แม่ ปนกัน ปนกันสนุกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่ะ สวิงกันน่าดู อ่า ตอนนี้ต้านดัชนีนะครับ ก็คงต้องให้แถว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ไปก่อนเนาะ อืม นะครับ ต้าน นะครับ อยู่บริเวณนี้เนาะ อ่า อยู่บริเวณนี้ ห้าสาม เนาะ เลยได้ไม่ได้นะครับ แต่คงไม่ได้ไกล ถ้าเลยก็คง คงแถวนี้นะครับ อืม โห ไม่ได้ไกลมากเลย ห้าสาม ห้าสี่ อ่ะ ตีให้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า อ่ะ เนาะ เนาะ ถ้าเกิดว่าแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องนะครับ อืม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า อ่ะ เนี่ย อยู่บริเวณนี้เนาะ แนวรับ อ่ะ แนวรับ แนวรับ ถ้าลงมีการย่อตัว นะครับ ก็ให้แถวนี้ไว้ก่อน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า อืม นะครับ มีโอกาสย่อลงมาแถวนี้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า นี่เป็นแนวรับ อืม อยู่ประมาณนี้ครับ เนาะ กรอบก็อยู่ประมาณนี้ อืม นะครับ ก็ ค่อยคงจะวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ไปก่อนในพรุ่งนี้ และพรุ่งนี้เขาก็ยังจะยื้อขึ้นให้อีก โอ้ ไม่ลงง่ายแน่ พรุ่งนี้เด้งครับ อืม พรุ่งนี้เด้ง เด้ง เด้ง เด้งให้เช้านะครับ แต่ก็ ก็คงชนต้านแล้วก็คงต้อง ต้องถอยนะครับ อืม แต่ถอยก็จะไม่ ยังไม่แรง อืม ขึ้นก็ไม่ได้ ถอยก็ไม่แรงนะครับ ไซด์เวย์ออกข้างไปนะครับ อ่ะ นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะในดัชนีนะครับ อืม ประมาณนี้ก่อนเนาะ โอเคนะครับ วันนี้น่าจะต้องแค่นี้ก่อน ไม่มีอะไรอัปเดตมากมาย อืม สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้ โอเคครับ วันนี้แค่นี้ก่อน